คนฝากท้องหลายครับ
สวัสดีค่ะคนเต็มเลย
สวัสดีครับ แม่เสี่ยวก็มาพ่อแม่เสี่ยวพี่น้อง มัน มันเบิ่งคลิปข่อยอยู่ มาเบิ่งมาพ้อเมียมัน เออลงมาดำนาเนาะ เสี่ยวพี่น้อง ภรรยาของเสี่ยวนะ คลุมชุดคลุมสีเขียวเนาะเสื้อคลุม สีข้างนอกนะสีชมพูสีชมพูพี่น้อง มื้อนี้คนหลายหลาย
ข้างในผู้พี่น้องแม่ม่านเต็มข้างในเป็นสิบ คนนั่งถ่ายอยู่ในน่ะ เออ
เมื่อไร เอ้า
บ่ได้ปวดบ่
แล้วแล้ว
แล้วแหละ
เออ โอเค เมื่อแล้วพี่น้อง มื้อนี้ถึงไปเป็นเป็นมื้อของแม่ม่านพี่น้อง เป็นวันของแม่ม่าน เป็นวันของแม่ปุ้งนะฮะ สถานที่ถ่ายทำตอนนี้อยู่อ่า โรงหมอ อ่าเมืองสองคอนนะพี่น้อง แขวงสะหวันนะเขต ตรงกับวันจันทร์ ของวันที่ยี่สิบเจ็ด อ่าเดือน มิถุนา สองพันห้าร้อยหกสิบห้าพี่น้อง
<laughs>
นะ
เหนื่อย
ยังยังหลายอยู่
เป็นสามคน เป็นแม่มาร
อืม มาอีกแล้ว <laughs> มาเรื่อย
วันจันทร์
วันจันทร์คนหลายอะ
พอเขาอดวันเสาร์วันอาทิตย์เด้วันจันทร์มันก็เลยมาหลาย
อืม
มื้ออื่นสิบ่มีดอกบ่หลาย
มายังหยอดนะ ฮะ มายัง ฮะ
มีการ
บ่ปาก ฝ่าวทำไม น้องน้ำเพิ่มไปแล้ว โอ้ยเนาะ ชั่วโมงกว่าแล้วว่าสองชั่วโมงนะ มาตั้งแต่เก้าโมง ตอนนี้กำลังสิสิบเอ็ดโมงแล้วพี่น้องแต่ก็แดด หมอว่าจั่งใด
ฮะ
หมอว่าจั่งใด
ย่างหลายท้องแข็ง
ฮะ
ย่างหลายโพด
มันอยากปั่นบ่
เออมันปั่นเราว่าย่างบ่ให้ย่างหลายบ่ให้ตีงหลาย
ปั่นดูบ่
ปั่นดูก็ท้องอยากแข็ง
ปั่น
เราว่าเป็นนำย่างหลาย
คือเฮา
กับเราลุกหันลุกหนี
เฮาย่างหลายท้องปั่นดูแล้วมันอยาก
อืมมันอยากแข็ง
แนวลูกเฮามันตีเด้
เพิ่นว่าคันยังแข็งอยู่แล้วมากวดใหม่
แล้วบ่โอ้ยเมื่อนะ
มันสองชั่วโมง
สองชั่วโมงละ เมื่อกับปิดห้านบ่ได้ดอกข่อยนะ เมื่อกับปิดห้านบ่ได้ดอกข่อยเนาะเมื่อยแห้งเลยว่ะ นอนดึกตื่นเช้า
ข่อยก็เมื่อย
มีแต่สินอนเมื่อย นอนอยู่ห้านนี่
เมื่อยแฮง เฮ็ดเวียกหนักบ่ท่านหมอว่ะบ่ได้มีแต่นอนอ้าวท้องมันคือปั่นซะ ย่างหลาย บ่อยากบอกเพิ่นว่าขี่รถจักรเมื่อเด้อ บ่อยากบอกเพิ่นเดี๋ยวเพิ่นสิเว้าให้
บ่
เพิ่นเว้าได้เขาบอกเลยแต่ก่อนเขายังไป
บ่
บอกว่านอนอยู่ซื่อมันปั่นเองว่ะ แพ้แล้วตัวย่างหลาย เขาบ่ให้ย่าง
อย่างหลายเขียจักเนี่ย
คันนั่งหลายก็เป็นเรานั่งนะ หอยนอนอยู่เบิดมื้อเหยียดเจเดอยู่บ่ไหวเลย โอ้ เมื่อยเด้ นั่งถ่ายอยู่สิเป็นวินร้อนก็ร้อน
ปล่อยกันแหละ โคตรเมื่อยเลย เบิ่งมานี่ มองหน้ามือนะ
แต่ก่อนนะสิบสี่ท้องนะ ขนาดสิบสี่
เดี๋ยวนี้เนี่ย
ตัวทำอิฐน่ะอันขนาดสิบสี่ลงสูงเจ็ดสิบเก้า
อืม
อันนี้ขนาดเศร้าวันนี้ ลงสูงแปดสิบเอ็ด
ยังลงสูงสูงความสูงจากนะเรื่องสูงลูก
ลงสูงนี่เด้
อืม
ขึ้นซ้ำนี่บัดนี้ตะกี้นะสิบสี่บัดนี้เศร้าความใหญ่นะ
อืม อืม
เสียงหัวใจร้อยสามสิบเก้า ตีงดี เนี่ย นักศึกษาบ่
ยังหลด
ซื้อเข้าเจ้าเด้ตัวนี้คือ
หน้า อ่า
นัดที่สิบแปดเดือนเจ็ดเขานัดทีลงเลยได้บัดนี้
ที่สิบแปดบอก
อืม
เดือนหน้า
เขานัดทีลงสามขีดเลยบัด
แม่งยังนี่แม่งไม่เป้ง
แล้วว่าน้ำหนักนี่บ่ได้เด้อ
กินลายอยู่นี่
น้ำหนักเจ้านี่บ่ได้ ปานธรรมดาแม่ม่านสิน้ำหนักขึ้นโตบ่น้ำหนักลดแล้วอ่ะหักคายหักหักคายแต่ท้องใหญ่ขึ้น
เห็นบ่ เออ
ใหญ่แต่ท้องบัดอัน บัดหุ่นน่ะจ่อยกว่าเก่าแล้ว นี่มีแต่ท้อง
ใช่
คนก็หลายหลาย
วันจันทร์นี่มันนี่
เขาจะเอ็กโกอยู่มันหักคนหลายก็เลยบ่เอ็กค่ะ
ปะเมื่อ
คนหลายหลาย
วันจันทร์ต้องจันทร์
ยืมเสือไปเอี้ยงพี่น้องเอ้ยแก่เสือ
วันใหม่แต่วันจันทร์
มาละ
ไปไปเปิดเป็น ไป ไม่มีปีไก่
มีหนัง
ปิ้งไก่
ก็ได้ยินเสียงบอกอ้วน ว่าแล้ว
ลงมายังฮะ
โอ้
ลงมายัง ฮะ
ขอเงินหน่อย
ลงมายัง
เอาโอเมื่อ
โอ้เมื่อ คือบ่เมื่ออองอมซะ
เอาไปสวรรค์
คือบ่เมื่อทำมันเขาซะ
อืมไปดับไปสวรรค์
แม่
เอาไปสวรรค์เถอะนะ
สบายดี สบายดียัง
สวัสดีปะลุง
เดี๋ยวกินข้าวเลยลูก
ยัง
ยังพอได้กินข้าวเช้า
ยัง
มาแม่สิก่อนนะ
ยัง
ไปซื้อหมกกล้วยมากินเลยไหมอยากกินหมกกล้วยเนี่ย
กล้วยยัง
กล้วยยังไงก็สุกหน่อยแม่ไหม เอิญซิมี่มา ไปกัน
โอ้ย ห้องก็ห้องคักเลยเนาะ อ่าสามีเขาสิรับแล้วบัดนี้
เหนื่อยเนี่ย พัดลมข่อยคอเด้อ
อ่าปิ้นให้มันปิ้น ให้มันปิ้นไปปิ้นมา เหนื่อยเด้อ ป้าเหมือนเป็นสาวสามสิบขานะ จนหูดับ นั่งขาแล้วจนหูดับ
ให้เขาสักกล้วย ให้เขาสักกล้วย เอาเงิน
พี่เอ้ย ไปซื้อกล้วยในลูก อยู่นอกนะวีหาพัน กล้วยสุกกล้วยเหลืองนะ
หูจักอยู่
อยู่ไส
อยู่นอกนะ
หูอยู่กล้วยเหลือง
ห้าไม่เท่าอันนั้นนะ หาพันบ่
งานได้ก็ได้งานในเที่ยงนะก็ได้แต่เราขายปลา
อืมเอาห้าไม่เท่าอันนั้นนะ
เอองานได้ก็ได้ไปซื้อโลดเอาตัวงามๆเลยเด้อ
ไปลูกไปลูก
สบายดีปะลุง
อืม
เอามาหมอน
ขึ้นดิ
เดี๋ยวสิเป่าเครื่องเลยเลย
เปล่ายังขอนอนก่อน ขอนอนก่อนเด้ออย่าเพิ่งเป่าเด้อ บ่ไหวเลยเลย หยอกไอ้
เหนื่อยแห้งบ่
เหนื่อยเลยมันขึ้นนอนตีสองพุ่นเนาะ
เดี๋ยวคือนอนเด้อค่ะจ้ะ
มันนอนบ่หลับ
เป็นหยัง
จักอิหยังมาอยู่หลังก่อน
กินหอดไฟ
คิดฮอดผู้สาว
สาวทางใดอีกเนาะบาด
ผู้สาวข่อยหั้นแหล้ว
เงียบอีหลีมื้อนี้
เฮ้ย เอาล่ะพี่น้อง คลิปนี้จะได้ขอลาไปเท่านี้พี่น้องเด้อ พ้อกันใหม่คลิปหน้าพี่น้อง อยู่ดีมีแรงสุขทุกคนเนาะพี่น้อง
สบายดีพี่น้องอยู่ดีมีแรงว่าสุขสุขคนเด้อจ้า
ถึงมหาอยู่ มหาอยู่
เพิ่นมีแต่ว่าเพิ่นก็อยากเว้าหั้นแหละเนาะเพิ่นบ่ร้ายดอกเพิ่นหั้นอยากเว้า
อืม ไปละ สวัสดีครับ